จากการแพร่ระบาดของโควิดระลอก 3 กระทบรายได้ประชาชนและผู้ใช้แรงงาน กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนอย่างเต็มที่ในทุกด้าน ขณะเดียวกันยังคงดูแลลูกจ้างที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยทุพพลภาพและเสียชีวิตจากการทำงานหรือไม่ได้มาจากการทำงาน ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบหมายให้คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม ปลัดอำเภอไทรน้อยและเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ยังอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเพื่อตรวจเยี่ยมสร้างขวัญกำลังใจ มอบสิทธิประโยชน์ทดแทนและของใช้จำเป็น แก่นายยอดขวัญเปล่งแสงสี ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ซึ่งทุพพลภาพจากการป่วยด้วยโรคความดันโลหิต เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง หลอดเลือดสมอง ไตวาย และโรคหัวใจ ทำให้มีอาการแทรกซ้อนจนสูญเสียสมรรถภาพร่างกาย ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในชีวิตประจำวัน โดยมีครอบครัวคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ในส่วนของเคสนี้เองก็เป็นผู้ประกันตนนะครับเป็นผู้ประกันตนที่เราเอง มีโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันเข้ามาเดินแจกกันเพื่อทั่วไปกับผู้ป่วยติดเตียงเข้ามาเจอเคสนี้ว่า เขาอายุยังน้อยทำไมถึงเป็นผู้ติดเตียงและทำอะไรก็ทราบว่าเขาเป็นอดีตผู้ประกันตนของประกันสังคมครับก็เลยประสานไปทางประกันสังคมว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้างที่ควรได้รับเราก็รีบประสานทางหน่วยงานประกันสังคมก็ดีก็รีบประสานทางการแพทย์ทางมาวินิจฉัยโรคต่างๆว่าเขาเข้าข่ายไหมถ้าเข้าข่ายเป็นทุพพลภาพเขาก็ได้เงินเลี้ยงชีพตลอดชีวิต
โดยผู้ประกันตนรายนี้จะได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากสำนักงานประกันสังคม เดือนละ 6,349 บาท 50 สตางค์ต่อเนื่องไปตลอดชีวิต และรับเงินบำเหน็จชราภาพพร้อมดอกผลจำนวน 145,108 บาท 88 สตางค์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังฝากกำชับให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศดูแลลูกจ้างผู้ประกันตนให้ได้รับสิทธิประโยชน์ครบถ้วนถูกต้อง ซึ่งจะเป็นสิทธิที่คอยช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างผู้ประกันตนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ประกันตน